สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกงผักกาดนะคะ ขั้นตอนแรกของเราก็จะมาล้างผักของเราเลยนะ วัตถุดิบของเราก็จะมีรากผักชีนะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ เราจะมาหั่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ เพื่อจะสะดวกในการไปโขลกนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะคะ พริกแห้งของเรานี่คือจะแช่ตู้เย็นไว้เนาะ แห้งกรอบเลยนะ ตำง่ายเลยสูตรนี้บอกเลยนะ เราแบบใช้บี้เอานะทุกคน ตำแรงไม่ได้เนาะ เราอยู่ชั้นสามเนาะ จากนั้นก็จะมาเด็ดผักของเราที่เราล้างไว้เมื่อกี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นใบกับก้างนะคะ แยกออกนะคะ เรา อาจะแยกออกเพื่อว่าตัวก้างเนี่ยมันจะสุกช้า ตัวใบนี่มันจะสุกไวนะคะ ตอนเราไปผัดหรือว่าไปต้มเนี่ย เราจะเอาก้างใส่ก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ตามสะดวกของเราเลยค่ะ จะบอกว่าผักกวางตุ้งที่เกาหลีแพงมากทุกคน เนี่ย กรัมหนึ่งสามกรัมห้าพันลูกเป่ากรัมหนึ่งมันจะมีอยู่สาม สามสี่ต้นได้อะทุกคนแพงมาก บ้านเรานี่คือกรัมสิบบาทมันได้เยอะมาก จากนั้นเราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ตามพริกที่เราโขลกนะคะ ผัดให้มันหอมๆทุกคน ให้มันหอมๆเข้าที่แล้วเราจะใส่หมูบดของเราลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะมาผัดต่ออีกนิดนึงเนาะ ให้หมูออกสีเนาะ ให้หมูแบบหอมนะคะ หอมไปกับเครื่อง จากนั้นก็เราจะมาใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะทุกคน หน้าตาจะประมาณนี้เลยเนาะ ปรุงรสด้วย อ่า น้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ที่จริงเราใส่รสดีด้วยนะ แต่เราถ่ายคลิปไม่ทันหรือเปล่า พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาผักของเราใส่นะคะ เราจะใส่ก้างลงไปก่อนนะทุกคนเนาะ ใส่ก้างลงไปค่อยตามด้วยใบเนาะ ขั้นตอนนี้บอกไว้เลยว่าอย่าเพิ่งคนนะ รอให้ข้างล่างมันสุกก่อนนะคะ เรา เราถึงจะคนนะคะ เราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณห้านาทีเลยนะคะ ค่อยมาคนทีหลังเนาะ ดูทุกคนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้น่ากินไหม แกงผักกาดของเรา ง่ายๆ แต่จะบอกว่าอร่อยนะ เราทำกินประจำเลยเมนูแบบนี้เนาะ ตามด้วยต้นหอมผักชีของเรานะคะ อันนี้เสร็จแล้วทุกคน เป็นการเสร็จแล้วอาหารของเรานะคะ สำหรับวันนี้เนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะ กินแล้วทุกคน บ๊ายบาย